เฮ้ยเรื่องจริงนะเว้ยวันนี้ขอนำเสนอไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันวะ ผมเชื่อว่าคำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามโลกแตกมากๆและคุณก็เคยใช้คำถามนี้เนี่ยถามเพื่อนแบบกวนตีนว่าเฮ้ยมึงรู้หรือเปล่าว่าไก่กับไข่เนี่ยอะไรเกิดก่อนกันเพื่อนคุณก็คงจะบอกว่าเฮ้ยมึงอย่ากวนตีนเนี่ยคำถามนี้ใครจะไปตอบได้แต่วันนี้เฮ้ยเรื่องจริงนะเว้ยจะนำเรื่องนี้มาไขข้อสงสัยว่าระหว่างไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันได้ข้อสรุปกันมาเป็นที่เรียบร้อยย้อนกลับไปนะในช่วงของกุมภาพันธ์เมื่อ5ปีที่แล้วได้มีการเผยแพร่ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษชุดหนึ่งในโลกออนไลน์เพื่อไขคำตอบให้กับปัญหาโลกแตกนี้ว่าไก่หรือว่าไข่อะไรเกิดก่อนกันซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ไขข้อสงสัยและก็สรุปปัญหาโลกแตกนี้ได้ว่าโปรตีนที่สร้างเปลือกไข่เนี่ยมีไก่เท่านั้นที่ผลิตออกมาได้สรุปก็คือว่ามันต้องมีไก่ถึงจะสามารถมีไข่นะโดยเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์เจตเด่นดวงบริพันธ์เป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยได้ขยายความเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าข้อมูลนี้เป็นเรื่องจริงซึ่งไก่สามารถสร้างโปรตีนที่ชื่อว่าโอเวอร์โซนดิดิน-17หรือว่า OC17 ได้เพื่อผลิตเป็นเปลือกไข่แข็งๆห่อหุ้มไข่แดงและไข่ขาวเอาไว้โดยโปรตีนนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นและตกผลึกของแคลเซียมคาร์บอเนตในทุกๆ 24 ชั่วโมงจะได้ 6 กรัมอีกทั้งยังพบว่าโปรตีนเนี้ยยังถูกผลิตโดยเฉพาะในไก่เท่านั้นนอกจากนี้เนี่ยมีข้อมูลจากทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์และวอร์วิกนะเขาบอกว่าโปรตีนที่ชื่อว่า ovocididin 17 หรือว่า O47 เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นในการเริ่มต้นและเร่งขบวนการตกผลึกของเปลือกไข่ให้แข็งเพื่อใช้เป็นบ้านของลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆที่จะค่อยๆพัฒนาจากไข่แดงและไข่ขาวแล้วก็โปรตีน OC17 เนี่ยก็พบเฉพาะในรังไข่ของไก่เท่านั้นซึ่งการค้นพบนี้จึงสรุปว่าไก่เกิดก่อนไข่แน่นอนเพราะต้องมีแม่ไก่ที่มีสาร O47 ในรังไข่ก่อนแม่ไก่ถึงจะออกไข่ได้และก็เป็นการไขข้อสงสัยนะว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันสรุปคือเป็นไก่นั่นเองและนี่ก็เป็นเรื่องราวของเฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ยนำมาเสนอในวันนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดี